ไม่ได้มาครับพี่วันนี้มอมติดธุระ เห็นโรงงานยกเลิกมาครับดูต่อใช่งานไม่ยกเลิกแล้วสวัสดีพี่ศรัทธาด้วยนะครับพี่ศรัทธา
ชาติเราเพียงควรเพียงเก็บดอกไม้
มาอะไรให้น้องๆทั้งหมดทุกคนได้นะครับ
ต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่กันรถไถ
สวัสดีนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะพี่ๆ
ชาติ เราส
วันนี้วัดดอนผิงแดดมีคณะจันแก้วเปิดพิษวงทัศวรรณเพชรโสภากองเชียร์รุ่งอรุณเอนเตอร์เทนเมนต์
บุญเราไม่มี ที่จะทำบุญต่อทุน
สวัสดีครับ
ไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาเฝ้านา
มัด มัดใจมาไหมมัดใจไม่ได้มาครับ
น้องจากคน นี้ ก่อน
สวัสดีครับ
จ้าก็ได้ปรา
มาอะไรเข้าน้องได้นะครับชอบน้องคนไหนมาอะไรเข้าน้องๆได้ครับ
เธอคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จะ น้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้
ดูมุมนี้ก่อนนะพี่เดี๋ยวไอ้เมย์แนะนำให้ทีละคนว่ามีใครมาบ้าง
กังวล อุทิศ
สวัสดีพี่พยัคฆ์โคสวัสดีพี่สมภูมิครับพี่
เพื่อพา
ฝากพี่ๆกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับพี่ๆเจ็ดสิบสองคนดู
เถิดนาถ้าพี่พลังไป
สมุทรปราการสวัสดีแอดมินด้วยครับสวัสดีครับพี่มิตรภาพชัดไหมครับภาพภาพเสียงชัดไหมครับ สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ
ที่โบสถ์เป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับแอดสวัสดีครับพี่เอสสวัสดีครับพี่
นกเยา ใส่ข้าว
ชอบน้องคนไหนดูน้องคนไหนมาอะไรให้น้องๆได้นะพี่
ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลาลาก่อนด้วยอาวรณ์แม่รักน้อง
ขอบคุณครับพี่มีขอบคุณครับพี่
ที่อ่อนใจ
เจอนางฟ้าช้าสวยทุกคนเลยขอบคุณครับ ใช่วงนี้มีแต่นางฟ้ากับเทพบุตร เทพบุตรหนึ่งราย มาครับพี่ไผ่มาครับ
ที่บวชเป็นพระ จะมาเป็นพระโปรดเจ้า
ขอบคุณครับพี่มีขอบคุณครับ
นก เยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน
ขอบคุณครับน้องก้าว
ขอลาลาก่อนด้วยอาวรณ์แม่รักสอง ที่อ่อนใจ
ภาพชัดเสียงชัดครับขอบคุณครับพี่เจี๊ยบมาไลน์ออนไลน์ให้น้องได้นะพี่ ชอบน้องคนไหนมาไลน์ออนไลน์ให้น้องได้เลยครับ
ก่อนจากนั้นทางทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอนเตอร์เทนเมนต์น้องๆนางรำสาวสวยทั้งสามทีมนะครับกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนเลยครับ
นะครับเจ้าอธิการบดินทร์นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเนสด้วยนะครับพี่ๆ
เจ้าอาวาสวัดดอนปิงแดงนะครับรวมไปถึงท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับนำโดยคุณไพฑูรย์หรือคุณเจี๊ยบคุณอารีพุ่มดอกไม้นะครับและท่านผู้ใหญ่เนมนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเนสด้วยนะครับ วันนี้อยู่วัดดอนปิงแดงนะครับนี่เพลินพิศวงศ์ทัศวรรณ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ชาวบ้านร้านค้าประชาชนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของงานประจำปี
สวัสดีนะครับ
วัดดอนแก่ในค่ำคืนสุดท้ายนะครับประจำคืนของวันที่
น้องบีมน้องทีนมาครับ
สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางคณะผู้จัดนะครับบอกว่าก่อนทำการแสดงนะครับ
ดีนะยังมีงานเข้าไวใช่ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพ่อบ้านนะครับท่านผู้ใหญ่เนมนะครับขึ้น
ขอบคุณผู้ใหญ่เนมเลย ผู้ใหญ่เนมสุดหล่อ
ด้านบนเวทีสักนิดหนึ่งนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
สวัสดีครับเอเนรูปหล่อสวัสดีครับพี่ปาทูสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยครับ นี่เพื่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดู
ขออนุญาตนะครับ